สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะออนจะมาแนะนำวิธีการนำเข้าสินค้าครั้งละมากๆด้วยไฟล์ Excel เข้าสู่ระบบ Page365 กันค่ะ ไป เริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เรามาดาวน์โหลดไฟล์ template เพื่อกรอกข้อมูลเข้าไปกันค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราไปที่หน้านำเข้าสินค้าค่ะ กด เลือก Excel ไฟล์ค่ะ จะกดดาวน์โหลดลงมาที่เครื่องเราหรือเลือกเป็น Google Sheet ก็ได้ค่ะ ซึ่ง เวลาเปิดไฟล์ขึ้นมานะคะ จะเห็นว่ามีสัญลักษณ์ว่าดูได้เท่านั้นค่ะ เราต้องกดเลือกไฟล์แล้วก็คัดลอกไฟล์ออกมาก่อนค่ะ อันนี้ก็ออนก็ได้ไฟล์ที่ออนสามารถแก้ไขได้แล้วค่ะ แล้วก็ทำการ เปลี่ยนชื่อค่ะ ตัวนี้นะคะให้สังเกตค่ะ ช่องสีเหลืองเราไม่ควรเข้าไปแก้ไขนะคะ อันนี้สำหรับระบบเพื่อที่จะ ดูว่าข้อมูลในแถวนั้นเป็นข้อมูลอะไรค่ะ ห้ามแก้ไขค่ะ แถวที่ โรที่2นะคะ ตัวนี้ จะบอกว่าข้อมูลนี้ อย่างเช่นแถว A เนี่ย เราจำเป็นต้องกรอกทุกช่องไหม ถ้าเกิดมันเป็นตัวสีแดงที่เขียนว่าต้องกรอกทุกช่องก็คือ ในสินค้าของเราแต่ละแถวอะค่ะ จะต้องมีข้อมูลนี้ต้องกรอกทุกช่องค่ะ อย่างเช่นข้อมูลที่บอกว่าอัลบั้มสินค้านี้อยู่ที่ไหน รหัส SKU อันนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ ชื่อสินค้า ราคา พวกนี้เราต้องกรอกทุกช่องค่ะ ถัดมาค่ะ เรามากรอกข้อมูลสินค้ากันค่ะ อันนี้นะคะ ออนจะลองกรอกข้อมูลของเคส iPhone สีชมพูชิ้นนี้ค่ะ โอเคค่ะ เริ่มแรกนะคะ อันนี้เดี๋ยวออนจะลองกรอกง่ายๆ เหมือนเป็นช่องหลักๆที่เราต้องกรอกทุกช่อง ก็คือช่องสีแดงกันก่อนค่ะ กรอกชื่ออัลบั้มสินค้าค่ะ รหัส SKU ตรงนี้แนะนำนะคะ คือ ให้เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ค่ะ อันนี้จริงๆต่อไปค่ะ เป็นชื่อสินค้า อันนี้ออนก็เอามาจากเว็บ Apple เลย Copy มา ค่ะ ก็เอามาวาง ค่ะ ตรงนี้ห้ามเกิน 80 ตัวอักษรนะคะ โอเค อันนี้ออนลองกรอก รหัสช่องนี้เป็นรหัส CF ค่ะ สำหรับแม่ค้าสายไลฟ์ค่ะ จะกรอกเป็นภาษาไทยก็ได้ หรือภาษาอังกฤษก็ได้ค่ะ กรอกราคา โอเค ช่องตรงนี้เราก็เว้นไว้ได้เลยค่ะออนกรอกว่าโอเคต้นทุนเป็น500บาทนะคะ ตรงนี้เราก็เว้นเอาไว้ก่อน ไม่ต้องกรอกก็ได้ค่ะ ตัว stock amount อะค่ะ ถ้าเกิด ไม่มีก็ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ โอเค ทีนี้เราจะมาเอารูปสินค้ากันนะคะ ก็คลิกขวาแล้วก็ copy image address ค่ะ แล้วก็เอามาวางในช่องได้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการกรอกสินค้าแบบง่ายๆ ให้ดูแบบสินค้ามีแบบเดียวค่ะ ซึ่งย้ำอีกครั้งนะคะว่าเราต้องกรอก SKU ทุกครั้ง แล้วก็สำคัญมากๆเลยค่ะ ว่าห้ามเป็น SKU ที่ซ้ำกับสินค้าที่มีอยู่แล้วในระบบค่ะ กรณีที่เราเป็นสินค้าใหม่นะคะ ไม่งั้นมันจะทำการอัปเดตสินค้าที่เรามีอยู่ก่อนในระบบอะค่ะ ให้เป็นข้อมูลตามนี้ค่ะ โอเค ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเรามาลองสร้างสินค้าที่มีหลายแบบกันค่ะ เมื่อกี้ iPhone เรามีสีเดียวเนาะ อันนี้เรามาลองสร้างถุงเท้าที่มี2แบบค่ะ ก็คืออันนี้เป็นถุงเท้ารุ่น Summer มี2ลายก็คือลายดอกลิลลี่สีม่วงค่ะ แล้วก็ลายดอกกุหลาบสีแดงค่ะ โอเค ก็มาที่ไฟล์เมื่อสักครู่เลยค่ะ อันนี้เราก็กรอกรหัสสินค้าก่อนนะคะ ก็ไล่ไปตัว Parent SKU อะค่ะ เหมือนกับมันจะเป็นรหัสที่แทนสินค้าแต่ละชิ้นค่ะ ซึ่งอย่างสินค้าเราถ้าเราสินค้าเรามีแบบเดียวใช่ไหม ก็จริงๆไม่ต้องกรอกก็ได้ค่ะ แต่ถ้าสินค้ามีหลายแบบแบบเนี้ยจำเป็นต้องกรอก Parent SKU หรือชื่อภาษาไทยในระบบเรียกว่ารหัสสินค้านะคะ อันนี้ออนก็กรอกสินค้าแบบแรกถุงเท้า Summer Time รุ่นลิลลี่ค่ะ ก็ไปดูชื่อก่อน ลิลลี่ ก็กรอกชื่อแบบลงไปค่ะ โอเค เรากรอกชื่อแบบของอีกอันไปเลย แล้วเราก็ลากชื่อลงมาวางค่ะ ให้เหมือนกัน ราคาสินค้าก็กรอกลงไป ไม่จำเป็น ต้องกรอกตัวหนังสือนะคะ คือเรากรอกแค่ตัวเลขเท่านั้นเลยค่ะ สำหรับจำนวนสินค้านะคะ ถ้าเรากรอกลงไปอันนี้มันจะเป็นการเปิดตัดสต็อกอัตโนมัติทันทีค่ะ ถ้าเราเว้นว่างไว้ก็คือปิดไว้ค่ะ โอเค ถัดมานะคะ เรามา คัดลอกรูปนะคะ เราต้องเลือกอันที่เป็น copy image address นะคะ ซึ่งตรงเนี้ยเราถ้าเกิดว่าเรามีรูปในคอมแล้วเราไม่รู้ว่า จะเอาลิงก์รูปจากไหน เราสามารถอัปโหลดรูปใน Facebook ส่วนตัวของเราก็ได้ค่ะ ตั้งเป็น private เอาไว้หรือส่วนตัว แล้วเราก็ทำแบบเมื่อกี้เลยค่ะ คือคลิกขวา คัดลอก image address หรือว่าที่อยู่ลิงก์ของรูปอะค่ะ ใช่ โอเค อันนี้ แก้นิดนึง <laughs> ก็คือรหัส SKU วิธีตั้งนะคะก็ ง่ายๆเลย อาจจะเป็นเหมือนกับข้างหน้าเป็นตัวย่อของรุ่นหรือยี่ห้อของเราค่ะ แล้วก็ต่อด้วย ตัวเลขรหัสสินค้ารันไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ ต่อด้วยชื่อแบบของเราถ้าสินค้าเรามีหลายแบบ ก็จะได้รู้ว่าSKU นี้เรามีของในสต็อกเท่าไหร่เอาไว้ track ข้อมูลเทียบกับ ในสต็อกหรือว่าระบบอื่นๆ เช่นเราขายบน Shopee Lazada อันนี้เราก็ต้องใช้ SKU เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งเอาไว้ล่วงหน้าเลย ก็จะมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ โอเค อันนี้ เรากรอกเอา เรามากรอกเอารายละเอียดสินค้ามากรอกค่ะ ก็ใส่เข้าไปในช่องได้เลย อุ๊ยผิดช่อง ขอย้ายช่องก่อน ค่ะ ก็เราใส่รายละเอียดสินค้าในช่อง product description ค่ะ ใส่แค่ ในแถวเดียวก็พอค่ะ ไม่ต้องกรอกไปทุกช่อง แล้วก็ อันนี้ออนจะลองกรอก ให้ครบทุกช่องให้ทุกคนดูนะคะ จะกรอกช่องราคาป้ายให้ดูค่ะ ราคาป้ายก็คือเหมือนกับเวลาอยู่ในร้านออนไลน์ Page365 Store ค่ะ อันนี้มันก็จะทำให้คิดค่าให้คนเห็นว่าแบบ อ๋อ อันนี้ลดจาก 1,300 เหลือ 1,290 นะ ทำให้สินค้าเรา ดูราคาไม่แพงค่ะ พอดูแบบว่าเอ้ยลดลงมาแล้วจากราคาป้ายประมาณนี้ค่ะ โอเค ก็ออนได้ทดลองสร้างสินค้าครบทั้ง2สินค้าแล้วนะคะ แถวแรกจะเป็นสินค้าที่มีแบบเดียว แล้วก็แถวที่2ที่3เป็นสินค้าที่มี2แบบค่ะ แล้วก็เดี๋ยวออนจะลองอัปโหลด แล้วก็ให้ทุกคนดูว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงค่ะ โอเค ก่อนอื่นเราต้อง export ไฟล์เป็นไฟล์ Excel ก่อนนะคะ ก็กดที่ไฟล์ ดาวน์โหลด และเลือก Excel ค่ะ ก็ดาวน์โหลดลงมาแล้วเรียบร้อยนะคะ โอเค ต่อไปเราไปที่หน้าตอนแรกเลยค่ะ ที่ดาวน์โหลด template มา เรากดอัปโหลดไฟล์ค่ะ เลือกไฟล์ที่เรากรอกเอาไว้ กดยืนยัน เราตรวจสอบกันก่อน ยืนยัน ปึ๊บ ค่ะ <coughs> กดที่ดูการเปลี่ยนแปลงค่ะ ระบบก็จะไปที่ ก็จะเอาสินค้าที่เพิ่งอัปโหลดขึ้นมาหรือมีการเปลี่ยนแปลงล่าสุดขึ้นมาแสดงนะคะ อันนี้ก็จะเห็นว่า โอเค เคสซิลิโคนของเราเข้ามาแล้วค่ะ มาดูกัน ก็เป็นข้อมูลตามที่เรากรอกใน Excel เลยค่ะ มีรูปที่เราใส่เอาไว้ แล้ว ก็ แสดงสินค้าบน Page365 Store เพราะว่าเราใส่ไว้ค่ะ ทุกอย่างก็ถูกต้องค่ะ ตามที่เรากรอกไว้เลยค่ะ อีกอันหนึ่ง ก็เหมือนกันค่ะ ก็ลองมาดูก็ได้ค่ะ เหมือนกับเป็นการ recheck ว่าโอเค ข้อมูลที่เรากรอกเข้าไปถูกต้องไหม แต่จริงๆเราควรจะ recheck ตั้งแต่ ก่อนอัปโหลดเนอะ คือตั้งแต่ไฟล์ Excel เลย แต่ว่าเราจะได้เอามาเทียบกันว่า อ๋อ มันจะเป็นอย่างนี้ ค่ะ อาจจะลองอัปโหลด1ชิ้นก่อนก็ได้ค่ะ เพื่อทดสอบ แล้วพอเรามั่นใจแล้วเราค่อยอัปโหลดจำนวนมากขึ้นค่ะ ค่ะ ก็ อันนี้ก็เรียบร้อยสมบูรณ์แล้วนะคะ วันนี้ ก็ขอบคุณมากๆที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบ ค่ะ ถ้าเกิดมีคำถามยังไงเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์เอาไว้ ในคลิป ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ เผื่อให้ทีมงานเข้าไปช่วยตอบได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ